อ่าสักอีกนะกับประเด็นพี่น้องคำถาม นะผมบอกเสียโกนนั่นพี่น้องถ้าตอบไม่ถูกก็วัลโลอาลัมเลย <laughs> ผมก็ไม่ใจรู้เหมือนกันพี่น้องเหมือนกับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละเนาะแต่อย่างสิบก็ให้สิบเนาะอย่างห้าก็ให้ห้า อ่าผมฟังคลิปของบาโบพูดถึงเรื่องการเรียกเก็บเงิน ถ้าอังกัดนิกะว่าเรียกเก็บไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงที่ปฏิบัติกันอยู่ปัจจุบันนี้ มีการเรียกเก็บ และมีกำหนดด้วยมีการออกระเบียบในการเรียกเก็บเช่นอิหมัมให้ อ่าเรียกเก็บเท่านั้นเท่านี้หากนิกะที่สำนักสำนักงานเท่านั้นเท่านี้อ่าถ้ามาที่มาเลเท่านั้นเท่านี้นะถ้ามาที่เมืองไทยอ่าเท่านั้นเท่านี้ นะอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
อ่านี่ก็ผมชี้แจงพี่น้องนะทำความเข้าใจไปแล้วในคลิป พี่น้องก็ฟังไปแล้ว แต่ผิดพลาดประการใดนะพี่น้องตักติงได้เนาะอ่าพอผมเองก็คือเปรียบเสมือนว่าหนึ่งจากเป็นนักศึกษาคนหนึ่งพี่น้อง นะที่อยู่ในสถานะร่ำเรียนนะวิชาความรู้ จริงๆแล้วพี่น้องครับ อาดัตที่เกิดขึ้นเนี่ยอัลอาดะห์ที่มุฮักกะมะห์เนี่ยต้องเป็นอาดัตที่ไม่ใช่มาจากฐานที่ขัดต่อหลักการศาสนา การเรียกเก็บเบี้ยนี่ นะจากหนังสืออีอานะห์และกะฟิกตำรามัซฮับชาฟีอียะห์ของเราตุกเล่มพี่น้อง ก็คือไม่อนุญาตให้ผู้ทำการนิกะห์นี่เก็บเบี้ย เพราะในสำนวนการอังกามันเป็นเรื่องที่เบาที่ง่าย เจ้อ เล่งส่งที่พี่น้องสามพันเลววันนี้นี่ เขาเรียกว่า มันไม่มีคุณค่าราคาที่จะตีออกมาเป็นราคาได้เนี่ยตามหลักการศาสนา จริงๆเรื่องนี่ถ้าผมอยู่ในฐานะผู้นำผู้บริหารนี่ผมก็ที่เก็บเหมือนกันพี่น้อง พอเห็นดู อ่าผู้ทำการนี่การสำนักงานพี่น้องต้องตุ่มสวนยางบางที่เด้คนเดือดร้อนต้องปื้อมาลาพี่น้องขับรถมา ได้ต่อเดยโรยยี่สิบบาทพี่น้องเอ๊ะกระตบโลกหน้าว่าไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นผู้นำเองผมก็ต้องการที่จะเก็บเบี้ยเหมือนกันพี่น้อง แต่เราจะเอาเบี้ยอย่างไรต้องให้อยู่บนพื้นฐานความถูกต้องของหลักการศาสนา เช่น คนที่จะมานิกะกับเรานี้เรามีหลักสูตรอบรม พอเราต้องอบรมนี่เราจะต้องเสียสละเวลาพี่น้องเราจะต้องสอนเจ้าบ่าวสอนเจ้าสาวเราต้องอบรมถ้าอบรมการสั่งสอนอ่าการอบรมเล่านี่ ถ้ามาที่จะตั้งเป็นขาได้ พี่น้องตั้งไปแล้วอ่าสองพันสามพันเพราะพี่น้องต้องเหนื่อยเลยก็เสียสละ เนาะเตที่ไม่ได้นี่พี่น้อง Hei Muhammad, aku menikahkan dikau dengan si Fatimah dengan isi kawin, nah tu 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 ปาดปนีละถึงสองพันพี่น้องไอ้นี่ไม่ได้เพราะชาโรไม่ให้มูลค่าในงานที่เราทำ เพราะฉะนั้นในรายละเอียดเนาะผมไม่อยากจะยกยิบยกมานะเพราะพี่น้องฟังในคลิปแล้ว แต่ผมอยากจะเสนอว่า ถ้าองค์กรอิหมัมสำนักงานเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อ่าให้มันชัดเจนผมว่าเป็นเรื่องที่ดียิ่งณปัจจุบันนี้ เหมือนที่ผมย้ำพี่น้องอ่ะแต่ผมเป็นเองนี่ก็ผมก็เก็บเบี้ยนั่นแหละอ่าพอเห็นดูขณะทำงานแต่เรามาเปลี่ยนแปลงระบบการเอาเบี้ยนี้ ให้มันถูกตรงตามหลักการศาสนา เท่านั้นเองพี่น้อง อ่าไม่ใช่ว่าเก็บได้ไปเลยไม่ใช่เอาไม่ได้เลยก็ไม่ใช่เพราะนั้นสองฝ่ายต่างตรงเข้าใจซึ่งกันและกัน เงินเดือนไม่ใช่กี่บาทพี่น้องนะกรรมการจังหวัดนี่อ่าทำกันด้วยใจ เนาะ อ่าทำกันด้วยความรักในเรื่องศาสนาเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวบ้านเข้าใจอิหมัมผู้นำผู้นำก็เข้าใจชาวบ้านเราคิดสูตรไม่ออกมาวิธีการไม่ออกมาที่สอดคล้องต่อหลักการศาสนาและกำจัดความขัดแย้งทุกประการนี่ผมคิดว่าคงจะดีเลิศที่สุด จะคงจะเป็น ประเด็นหนึ่งเท่านี้แล้วนะอ่าก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนุ่นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน อ่าที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน อ่าแล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง อ่าเราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อ่าอยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น